ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงก็ได้มาติดตามตัวเลขของน้องไหมเนาะครับเนาะ น้องไหมแก้วทั้งผุนก็เป็นในบ้านเนาะครับเนาะ หน้าเพิ่นก็หน้าตีนบ้านครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ออกมาให้มาหน้า ก็เลยมาหาน้องอยู่หน้าห่มๆแดดอ่อนๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาถามตัวเลขกับน้องไหมแก้วว่าผีแม่ลูกอ่อนมาบอกแล้วบ่นอหรือเป็นตัวเลขตัวใดนอ มาถามน้องไหมแก้วนำกันเนาะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีจ้าโอ้เก่งหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไหมฝันหรือยังอีหล่ะ
ฝันแล้วจ้า
โอ้ฝันเลยเด้อครับเด้อท่านผู้ชมฝันล่ะครับ ฝันเกี่ยวกับอีหยังครับ
มันเกลือก็ผีแม่ลูกอ่อน
โอ้ผีแม่ลูกอ่อนยังมาบอกอีกคือเก่าบ่
มันยังมาบอกอีก
เพิ่นเพิ่นตัวอีหล่ะเอิ้นเพิ่นเด้อ
เพิ่นเพิ่นยังมาบอกอีก
โอ้ครับเพิ่นยังมาบอกอีกคือเก่าเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันไปจังไดหนูฝันมาไปจังไดมาจังไดฝันความฝันเว้าให้ฟังนะ
ฝัน ฝันว่าเพิ่นก็มาหาเหมือนเดิม กับลูกเพิ่นเพิ่นพาผู้เฒ่ามานำ
โอ้เที่ยวนี้มาสามเนาะ
มาสาม
โอ้ครับครับครับอ่ะเว้าต่อไป
แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่าจะบอกเลข
โอ้ สิบอกเลข หนูไหมแก้วบ่
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอาจจะบอก เลขให้รวย
โอ้สิบอกเลขให้รวยเลย อ้าโต สิบอกเลขให้รวยโอ้ เสียงรถนะครับท่านผู้ชมเนาะแนวหน้าเพิ่นก็อยู่ข้างทางคือว่าล่ะครับท่านผู้ชม เพิ่นสิบอกเลข
เพิ่นจะบอกเลขให้รวย
เออ
แล้วแล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นบอกว่า ทำบุญให้หรือยัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถหลายครับ
เสียงรบกวนในเด้อค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นรถแจดินเด้อครับ พอดีเขาเจ้ามาตักดินอยู่ข้างหน้าน้องไหมแก้วพอดีนะครับเนาะ รถรถดำรถดำรถจกสามาจกดินเนาะ เอาเว้าใหม่บางหันอิหยังก่อนนะ
แต่ตะกี้เพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย เพิ่นน่ะ ทำบุญให้หรือยังเพิ่นต้องการบุญที่จะไปขึ้นฟ้าแล้วก็เกิดลงมา
โอ้โห ขึ้นฟ้าแล้วก็เกิดลงมาครับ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 
เพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกไปอีกว่าเพิ่นจะเกิดในท้องไผดี
เอาเอา เกิดในท้องไผระบาดนี่
ว่าฮู้คือกัน
โอ้เพิ่นว่าแนวนี้
เพิ่นว่าแล้วนี่
อืม
แล้วก็เพิ่นเนี่ยก็เว้าไปอีกว่า เดี๋ยวเพิ่นจะให้เลขเด้อหนูก็บอกว่าอย่าพึ่งให้เลขเว้ามาอีกก่อนว่าจะเว้าหยัง
อืม
แล้วแล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นบอกว่า เฮ็ดบุญให้เยอะเลยเด้อ เพิ่นจังจะได้ไปเกิด คันเห็นกันอีกเดี๋ยวเพิ่นทักทาย
อืมครับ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 
แล้วแล้วเพิ่นก็บอกว่า ทำบุญให้เร็วๆเพิ่นจะได้ไปเกิดไป ไป ไปอันนั้นน่ะ
ไปหยังอะครับ
ไป ไปอยู่กับหนู
อืมเอาคือสิไปอยู่กับอีหล่ะ
บ่ฮู้คือกันเพิ่นบอกมาจั่งซี้
โอ้บอกบอกมาแนวนี้
เพิ่นบอกมาแนวนี้
โอ้เสียงรถดำนี่ก็หลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากจะบอกเลข
เอาบอกเลข ตัวใดตัวใดนอ
เลข
เลขตัวใดตัวใด เลขตัวใดอีหล่ะ
สี่
กำลังคิดอยู่เด้อครับ
สี่สองเก้า
โอ้สี่สองเก้าเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
แล้วก็
เป็นเลขสามตัวตัวนี้
แล้วก็
ครับครับครับ
เลขสามตัวแล้วก็มีตัวเก่านำห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่โอ้ ก็ได้เลขสามตัวมาเพิ่ม
แล้วเขาแล้วแล้วแล้วหนูก็คิดหยังออก
เอาเอาคิดอิหยังออกอีก
แล้วหนูก็คิดว่า ว่า ว่าสี่ว่าหนูก็คิดว่า สี่สอง เพราะว่ามันหนูสลับนำ
โอ้สลับกันเอานำเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้สลับให้ท่านผู้ชมอีกแล้วครับอ่ะอ่ะเว่าให้จบ
แล้วก็เก้าสอง
โอ้ครับครับครับ
เลขนี้สลับกันนำนะสลับไปมาจะถือแล้ว
จังไดต่ออีกล่ะ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมเด้อเลขตัวนี้ซื้อเอา
อืมครับ
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกอีกว่าซื้อเยอะๆจะได้ทำบุญให้เพิ่น
โอ้ครับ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 
คันถือเลขทำบุญให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นน่ะ จะเกิดได้ไวขึ้น
โอ้ครับครับครับ เกิดได้เร็วขึ้นเนาะ ก็สิไปทำบุญให้อีกคือเก่าหั่นล่ะครับบ่าวแอมเลาะทงมาหันก็ได้ไปทำบุญให้ผีแม่ลูกอ่อนคือเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาติดตามตัวเลขกับน้องไหมให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะก็ได้เลขสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะได้เลขสามตัวเลยครับ บัดนี้อันผีผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นมาบอกว่าจังไดแหน่อีกอยู่บ่
ผีผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นบ่ได้มาบอกหยังเพิ่นมายืนเบิ่งผีแม่ลูกอ่อนคุยกับ
กับอิโอ้กับน้องไหมแก้วครับครับครับ
หนู
มายืนคุยซื่อๆเด้อครับเด้อ
มา
รับ
ยืนเบิ่งซื่อๆ
อืม
เพราะว่าผีแม่ลูกอ่อนชวนเพิ่นมานำแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นมีแค่ฟังผีแม่ลูกอ่อนเบิ่ง
โอ้ยืน
ว่าเพิ่นเว้าจั่งใด
ครับครับครับ บาดนี้ผีผีผู้หญิงล่ะผีเด็กน้อยล่ะ
ผีเด็กน้อย เพิ่นก็เกาะมือแม่เพิ่นนั่นแหละ เพิ่นแอวไปนอน
โอ้เอว
แต่ว่าแต่แต่ว่าเพิ่นก็บ่แอ่วแล้วเพราะว่า เพราะว่าหยังบ่รู้คือกัน
ครับ เพิ่นได้เอาของกินของหยังมาให้อันหนูไหมบ่เที่ยวนี่
อืมบ่
มาฝันมาบอกซื่อๆ
มาบอกซื่อๆ
โอ้ครับมาบอกซื่อๆเด้อครับเด้อท่านผู้ชม มาบอกซื่อๆบ่ได้ฝันบ่ได้หยังเนาะอันจังไดต่อบาดนี้
เพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาเลขตัวนี้
อืมซื้อเอาเลขตัวนี้ ครับครับครับก็สิซื้อนำน้องไหมแก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็สิซื้อเลขตัวนี้ละอิหยังอีกบาดนี้มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
เพิ่นบอกว่าบ่มีหยังเพิ่มเติมให้หรอก เพิ่นก็หายไปเลยกับผีผู้เฒ่ากับลูกเพิ่น
โอ้เพิ่นได้เหาะลงมาอยู่บ่เที่ยวนี่
เพิ่นน่ะเหาะลงมาอยู่
โอ้ยเหาะลงมาคือเก่าอันหนูถามเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นอยากได้หยังบ่
เพิ่นบอกว่าอยากได้ส่วนบุญ
โอ้อยากได้ส่วนบุญอย่างเดียวเนาะ
ส่วนอย่างเดียว
โอ้ครับเพิ่นอยากได้ส่วนบุญอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะสิเขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเด้อครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อน้องไหมแก้วเพิ่นก็ฝัน เห็นผีแม่ลูกอ่อนกับลูก กับผีผู้เฒ่าเนาะ
จ้า
งวดนี้อีหลามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะ
มั่นใจ มั่นใจทั้ง มั่นใจทั้งสามตัวคือเก่า
โอ้ยมั่นใจทั้งสามตัวคือเก่าเด้อครับท่านผู้ชม <laughs> บ่ฮู้จักเปอร์เซ็นต์คือเก่าล่ะครับ นี่ล่ะก็ขอบคุณน้องไหมแก้วได้หลายครับ ที่ให้แนวทางดีๆครับ สวัสดีจ้า โอ้อยู่ตรงไห้ตรงหน้าครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ข้างทางทั้งพุ่นก็เป็นในบ้าน เพิ่นออกมาหน้าเพิ่นครับ มากับแม่แม่เพิ่นก็บ่อยากออกสื่อหรอกครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นบ่อยากให้เห็นหน้าเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะให้แต่ถ่ายแต่ลูกเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆครับก็ซื้อขนมผลไม้รากไม้มาให้น้องไหมแก้วนำอยู่ครับเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่างช่วงค่ำๆโทรมาตอนเช้าอยู่เพิ่นว่าบ่ค่อยว่างก็เลยมาตอนแลงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับสิเขียนใส่กระดาษให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับเลขน้องไหมแก้วเนาะครับเนาะผีแม่ลูกอ่อนมาบอกครับท่านผู้ชมผีแม่ลูกอ่อนมาหามาเข้าฝันเนาะครับเนาะได้เลขสามตัวสี่สองเก้าสี่สองเก้าเด้อครับเด้อสี่สองเก้าครับเลขสามตัวเลขสองตัวน่ะก็ยังอยู่คือเก่าครับเป็นเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะเก้าสี่ครับห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม เก้าสี่กับห้าศูนย์เนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคันถ้ามีคลิปใดดีๆเด็ดๆเบาแอมกสิหามา ฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ สี่สองเก้าสี่สองเก้าครับ เก้าสี่ห้าศูนย์ สวัสดีครับ